นี่คือเกมนะครับ
เกมเป็นผีนะครับ ผมมั่นใจว่าเกมเป็นผีแน่นอนครับ
เกม
กดเลยครับคุณเกมครับเกมนี้ใครเล่นไม่เป็นก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ใครเล่นเป็นก็เล่นไปนะครับผมมึงเจอกูแน่กูเป็น
กูจะบอกว่ายังไงกูจะบอกเลยว่าเล่นไม่เป็นครับกำลังจะออกให้
อันนี้จะมีฆาตกรหนึ่งคนแล้วก็เป็น คนกลางอีกหนึ่งคนแล้วก็คนดีสี่คน แล้วแต่โลที่ออกมา
คนดีมีโลไหมคนดีอ่ะ
มาครับผม ready เลยครับผมจะมาล่าคุณเองครับทุกคนใคร
อยู่
ตรงนี้ต้องโดนกูฆ่า
กูเดียว
เฮ้ยชุบ โอ้โหโคตรดัง
นี่คือ
แน่
แบบสูงนี่หว่า
โจโจ กด E คืออะไรเนี่ย เฮ้ยใครไปไหนวะตะกี้เห็นขาวๆอ่ะ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชานนท์สวัสดีครับคุณชูโอ้ สวัสดีครับ ตะกี้นี้กูเห็นคนตายสองคนอ่ะคิงไปดูดิคนตายสองคนอ่ะคิง
มีมีศพตายอ่ะ
คนตายสองคนอ่ะคิง คิงคนตายสองคนไม่รู้ใครฆ่าคิง คนตายสองคนอ่ะ
ใครทำอะไร
ใครใครคือส้มตำ
ใครคือส้มตำ ผมไม่ใช่ส้มตำ
ไม่คิดมาก
แล้วประเด็นคือกูไม่ได้เป็นคนฆ่านะนั่นน่ะ
อ้าวชนะโอ้ง่ายจังวะ
แล้วอยู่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 แม่งเดินมาแทงกูเฉยไม่คุยกับกูเลยสวัสดีครับคุณทิชชู่เดินเข้ามาแทงกู ก็รอคุยด้วยอยู่ไอ้เฮียนี่
กูเป็น
คู่ดาว
นายอำเภอในคาบโจร
จะแพ้นะไอ้เฮีย
<laughs> อ่ะกดกดกดเมื่อกี้เกมเร็วนะเกมเร็วนะเมื่อกี้ ถือว่าไวนะ
เฮ้ย เหมือนในช่วงต้นของไอ้เนี่ยของสตีเดย์ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ
อะไรวะ
พูดอะไรอ่ะ
สตาร์ดิวสตาร์ดิว
โอ้ไปซาดิวแล้วไหมวะอะไรกันคุณรักกันอยู่ เออ รอบนี้แหละเอาจริงละ ไอเขตเป็นเหี่ยวตาที่แล้ว
กูเหี่ยวดิกูเป็นคนพูด
ว่าอยู่ทำไมกูยิงแล้วมันกูไม่ตายถ้ากูเป็นนายอำเภอกูยิงแล้วกูต้องตาย
อยู่มึงมึงไม่คุยกับกูหน่อยหรอวะ
ใช่เหรอ
อ่ากูสุ่มแล้ว
เดี๋ยว
สุ่มจะด้วย
อันนี้กูเลือกแล้วเลือกไปแล้วเลือกไปแล้ว
เออ
ตายแล้วตายแล้วโอ้ตาย
อันนี้อันนี้อันนี้นักแม่นปืนนะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ซุ่ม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 
ตายแล้วตายแล้วโอ้โหไอ้นี่อันนี้
อันนี้ก็ซุ่มอันนี้ก็ซุ่ม
มือลิ้นมาเนี่ยมือลิ้นมาเนี่ยไอ้เนี่ย
โอ้
นี่ใครเนี่ยใครเรียกเนี่ยโอ้ใครเรียกเนี่ย
ฝันวินเดอร์
player สองนะสุ่มนะสุ่มนะ
โอ้ ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้
กูก็ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรอ่ะ
บนสุ่มแน่นอน
เอาแล้วน้อง
เจอกูกูจะยิงมึงให้ตาย เอโลเอโลเอโล กู quest อยู่ข้างล่างสุดเลยว่ะ
เอ๊ะ
นนท์ quest ไหนอะนนท์
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะใครยิงเสียงใครอะเฮ้ย
นนท์ quest ไหนอะนนท์
ไอ้นี่จะแทงกูอีกแล้วมั้ยเนี่ย
นนท์ quest ไหนอะนนท์นนท์นนท์ไปไหนนนท์
เฮ้ยเฮ้ย
อย่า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 
วินอยู่ด้วยวิน วิน
นนท์ไปไหนนนท์
วิน
อย่าใกล้อย่าใกล้
เออเออกูไม่ได้เป็นกูเป็นคนดี
กูไม่เชื่อ
มึงเป็นไร
เปิดเปิดให้โดนไปละ
คนดีเมื่อกี้มึงก็แทงมึงเมื่อกี้คนคนดีก็แทงกู
กูกูเป็นนายอำเภอไงตะกี้อันนี้กูเป็นนายอำเภอเหมือนกัน กูรอยิงอยู่
อ่าเฮีย
ใครใครยิงอยู่ตรงศพกูยิงหมด ถ้ากูตายก็แสดงว่ากูยิงคนผิดถ้ากูไม่ตายก็ยิงคนถูก
วิ่งตามกันเอา
แล้ว quest แล้ว
ช่วยกูด้วยวิน
quest อยู่ไหนเนี่ยไปด้วย
ช่วยพี่ด้วย
ไหนฆ่ากูเป็นเกย์
ช่วยด้วย
คิงเป็นเกย์
ช่วยด้วย ช่วยด้วย คิงช่วยพี่ด้วยคิงไอ้สีมันเอา
เฮ้ย quest กูอยู่บนเฝ้า
เดี๋ยวสตาร์ท
กูแล้ว
เฝ้ากูหน่อยดิ quest กู quest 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 สบายสบายกูอยู่ข้างบน
สตาร์ทอยู่สตาร์ทอยู่
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อลบ โอ้ลบแค่นี้เหรอ เฮ้ยตายยังอ่ะอู้ยังไม่ตายนะ ยังตะยังนะยังนะ ยังนั้นเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูกูรอละกูรอละกูว่าเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นนท์หาย
กูว่าเกมกับไอ้นนท์นี่ไงไอ้เกมอยู่นี่ไอ้นนท์หาย ไอ้นนท์ไม่เล่น Stardew
ไอ้
ไอ้นนท์ไม่เล่น Stardew เอาเฮียเล่น โอ้โหแม่งเกมเสียงดวงชิบหายเลยเนี่ย อือหือ อือหือเกมแม่งเสียงดวงอะ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหสวย โอ้ยไอ้นนท์ยังไม่ตายวะ ไอ้นนท์หลุด ไอ้นนท์เนี่ยหลุดไปแล้ว เออ เออเอ้า
เอ้า
เอ้า
ใครอ่ะอันนี้สีเขียวใคร
ไอ้คิง มึงเหรอมึงมึงมึงเดินขึ้นมาข้างบนอ่ะมึงมึงตามกูแล้วเนี่ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไม่ไม่กูเดินอ้อมเลย กูเดิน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 อ้อม
ช่วยผมด้วยครับผมกำลังจะเอา
ไอ้คิงตาย
ใช่
ไอ้คนที่อยู่ข้างบนกับเราอ่ะมีแค่เกมมีแค่วินแล้วก็มี ส้มตำโจโจ้อ่ะอยู่ตอนที่กูเห็นอ่ะ
ไม่ กูลงกูลงมาล่างสุดแล้วตอนคิงยังอยู่อ่ะกูลงมาล่างสุดแล้วลงไปเจอกับ
แต่ว่า
ล่างสุดไหน
ไอ้เกมแล้วก็ไอ้นนท์อ่ะ
ผมอ่ะผม
ล่างสุดข้างไหนครับ
ผมผมให้อาหารเสืออยู่ครับ
กูลงไปซ้ายครับ
เฮ้ย เอาเอาอะไรให้
<laughs>
นี่
รู้
ไอ้นนท์เห็นกูอยู่อ่ะกูเดินขึ้นไปอ่ะไอ้นนท์ไอ้นนท์พูดกูได้
เอามันมี quest ที่ให้อาหารเสือ
เออผม
ไม่ตอนพี่วิ่งไปตรงอาหารเสือพี่ก็ไม่เห็นคนนะ
ผมไม่ทราบผมผมให้อาหารเสือเสร็จแล้วผมวิ่งมา
ว่างอ่ะ ก็มีแต่คนอยู่ให้อาหารเสือแล้วกูไม่เห็นคนสักคนเลยวะ
แล้ว แล้วแล้วผมผมอะหลุดเมื่อกี้
เผนที่
อ้าวเจอที่มาแล้วกูกูพูดไม่ได้ดิ
มันบอกมันตัดการเชื่อมต่อ
กูเจอไอ้เกมอ่ะแล้วก็มามามาทำ
งั้นกูก็
quest แล้วก็เจอไอ้นนท์อ่ะ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เจอโซไปคิงอ่ะ
ไอ้กูทำกูทำ quest เนี่ยกูอยู่ข้างบนเนี่ย
แต่งั้นอย่างนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นไอ้ไม่สินก็วินอ่ะ
เออ
ไม่ใช่มึงล่ะมึงล่ะมึงอ่ะ
เจอผมที่ไหน
ผมว่าตัวขาวๆอ่ะ
กูกูเดินออกไปตรงเสือเลยแล้วกูไม่เจอใครเลย
เออคีโมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบสแล้วไปเปิดโบสใส่เลย
ข้าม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 
ใช่เหรอ
ข้ามข้ามข้าม
ข้าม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 
เอาทำไมไม่บอกกันแล้ว
ข้าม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 
โดน
เรียบร้อย ข้าม
ข้ามของแท้
กูบอกว่าข้าม
นี่คือท่านคนสนิท
นี่
ชนะเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เรียบร้อย น่าสงสัยนะคนเนี้ย
มาแล้ว
ผมได้ยินเสียงใครวะ ผมได้ยินเสียงอะไรไอ้วินมันเดินอ้อมไอ้วินมันโยก
ไม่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 รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ไล่
กูยังจามใส่ไม่ครบเลยอ่ะกูขาดแล้วคนเดียวเอง หลุดไปแล้ว
อ้าวมึงมึงเป็นตัวจามเหรอ
กูรอจามอยู่อ่ะไอ้นนท์นนท์หลุดเลยดิหายเลย
ไม่เห็นนะเมื่อกี้
ใช่กูเห็นไอ้นนท์อยู่อ่ะมันยืนนิ่งอยู่อ่ะ
หายไปเลย
ไอ้นนท์มันเอฟเคอยู่
กูว่ามันทำอะไร นนท์แม่เล่นสตาร์เดียว
เล่นเกมกับ
เออ
เออ
เพื่อนหน่อยนนท์ใจเย็นนนท์
เฮ้ยไปแอบเล่น Stardew กัน
อ่ะซุ่ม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 
โอน
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องแล้วนี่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 เออ
อ่ะซุ่ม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 
เฮ้ยนักแสดงละครไม่เอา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 แล้ว
เรื่องเลยเรื่องเลย แล้วแล้วนักแสดงละครใบทำอะไรได้
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ตัวตัวกินศพเหรอ
เอาแล้วเลือกมาทำไม
เฮ้ยนาย
ทำได้
เฮ้ย
อำเภอว่ะเฮ้ย
มีเชิญนี้ด้วย
ไม่ไม่ต้องสุ่มไม่ต้องสุ่มเลือก
เฮ้ยนายอำเภอว่ะ
กูตายจบเร็วแน่นอนตอนนี้ตายหากันหมดแล้ว
เลยเลือกเลยไม่ต้องสุ่มไม่สุ่มไม่สุ่มไม่สุ่มเลือกเลยเลือกเลย เลือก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 ไม่สุ่มไม่สุ่ม
นายอำเภอก็มาโอ้โหล้าง
เอา
ตาย
แค้น
ล้างแค้นเอาเกมเร็วแล้ว
ตายตายตาย
อ่า
เฮ้ย
สุ่มสุ่มไม่สุ่มไม่สุ่มไม่สุ่ม
ตาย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 
โอ้
เฮ้ยซูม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 
ใครกดสุ่มวะเฮียสมมอยเองครับ
คือกับสุว่าเฮียสวยค่ะ
อ่ะซูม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 
เอา
มาเด้อกินข้าว กูอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะมันทำอะไรเนี่ย อันนี้มันทำอะไรเนี่ย ทำ quest นี้ไม่เป็นอ่ะ มีมีตัว voucher ด้วยตรงเนี้ย ให้กูยิงอะไรเนี่ยกูยิงตีหมีนั่นแหละ
นี่
แล้วกูมีสายไหวคิงเป็นอ่ะคนบอกมา
อ๋อทำไมมันเป็นอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันวินเป็นคนพูดอ่ะ
ไหนไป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 เผื่อมันฆ่าคนแล้ว มันมาฆ่าคนแล้ว ไอ้คิงเป็น
เฮ้ยเฮ้ยกดผิดเว้ย
เป็นไร
จุกรวย จุกรวย
เฮ้ยมันจะฆ่ากูแล้วมันจะฆ่ากูแล้วเขียนจะฆ่ากู
กูยังไม่อยากตาย
เฮ้ยใครตายวะน่ะ
ไอ้เขียนจะฆ่ากูไอ้เขียนจะฆ่ากู
กูกดผิดมึงมาบังกูไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมานี่ดิสินมึงมานี่ก่อนดิ
อะไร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 
นี่ก่อนมานี่ก่อน
พวกกูโดนแน่นอนเลยวะไอ้คิงมันตามมาละ
เออวะไอ้คิงตามมาทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ย เออกูโดนสะกดจิต ไม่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 กูโดนสะกดจิตกูโดนสะกดจิตกูโดนสะกดจิต
จะโยนไข่
เอ้ย
ฮะ
กูโดนสะกดจิต
มึงสะกดจิตได้ด้วยเหรอ
หายหนึ่ง
โอเคโอเคมาละมาละ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใครสะกด
ไม่ไม่กูกดกูกู
ใช่เปล่า
จิตมันน่ะ
กูกดตัวเอมัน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 ไปทางซ้ายอ่ะเออมันไปทางขวากูกดไป
อ้าว
ตัวเอแล้วมันมันกดดีให้กูอ่ะ
เอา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 
เมื่อกี้
อ้าวอ้าวสะกดจิต
ไหนสิ
เอาเอาเอา
น่ากลัวน่ากลัว
ตัวอะไรสะกดจิตวะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจสัสนึกว่าจะโดนเก็บหมดแล้ว
มึงมึงจะทำมึงถามมึงจะพูดอะไรกู
เมื่อกี้กูใช้ความเผยใช้ความสามารถใส่มึงไป
เออ อ๋อมึงเป็นหมอดูเหรอ
ทำด้วยทำด้วย
ตอนนี้เป็นไพ่
ค่าค่ายเขียนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูกลัว
ไอเป็นหมอดูอ่ะ มันจะรู้อ่ะ ไอเขียนฆ่ากูแล้วเนี่ย
สวัสดี
ไอ้สัสเนี่ย กูว่าแล้วไอ้สัส
ไม่รู้ไม่ชัวร์
ยัง
มันเป็นเป็ดเหรอเป็ดหรือห่านเนี่ย
ตายหรือยังเฮ้ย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 
เป็นห่าน
เช็ค
ตายแล้ว
ห่านตัวดี
มาอยู่ด้วยแล้วไอ้มึงมันสะกดจิต
ดีที่สุดในโลก
ไอ้จริง
เอ้ยคิดว่ามันนักสะกดจิตมาอยู่ด้วยแล้ว
อะไร
เอาไงดี
ไอ้คิงมันพยายามล่อลวงพี่ไปอัดดัก ช่วยกูด้วย
ผมจะรู้ได้ไงว่าเป็นเรื่องจริง
ไหนครับ
เออ
ครับมันมีรูโบอยู่ตรงศพของสมมอยครับ
รู้ได้ไงเป็นเรื่องจริง จริงเปล่า
กูโดนฟันขาดครึ่งเหลือตะเกีย
ผมเจอศพแต่ผมก็เดินวนอยู่ตรงนั้นอะไม่รู้ว่าใครไปไหน
เออ
ผมเป็นผู้เคราะห์ร้ายโดนสะกดจิตครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่มีข้อแก้ตัวดีๆกว่า
พี่
สงสัยใครบอกมา
นี้เหรอไอ้ของเตะ
สงสัยวิเขตอะวิเขตแบบเดิน เดินตามอะ
อ๋อ
ผม
อ่าได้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  ผมจะเชื่อในดินด้วย
ผมเป็นนายอำเภอ
ในอำเภอเหรอ แล้วในอำเภอ
ใช่
จริงเป็นนายอำเภอเหรอ
เฮียสะกดจิตกูได้มึงบ้าเปล่า
ไม่ใช่
จริงเป็นนายอำเภอเหรอ
ไม่เคยเล่น
เป็นนายอำเภอ
ในอำเภอไฟไปสัตว์
ย่าง ย่างเป็ดเขียง
ใช่อ่ะ หอยขาว
เออ
สุกเลยมึง
ร้อย
ไอ้คิงมันเกตูดกู
เป็นนายอำเภอนายอำเภอจริง
กูโดนเกตูด
อ๋อไอ้สินไอ้สินก็ฆ่าฆ่าใครไปอ่ะ
ไม่กู
ไอ้สินฆ่าเกียร์เหรอ
ไม่ไม่มันละค่า
เดี๋ยวเกิน
กูโดนกูโดนล่อลวงในการสะกดจิตแล้วก็เกตูดกูกูว่าแล้วกูไม่น่าเดินออกมาเลยอ่ะกูน่าเจอ stick together กับมึงเดียวอ่ะ
มันเป็นเป็ดเหรอไอไอตัวสะกดจิตอ่ะ
ใช่มันเป็นละครใบอ่ะ
เป็นเป็ด
แล้วมันใบกับกูอ่ะ
เนี่ย
เออเลยกู
มันเหมือนให้คนธรรมดา
กูกดกูกดไปทางซ้ายแม่งเดินทางขวาให้กูอ่ะปิดอ่ะ